ปัสสาวะบ่อยมากไม่เหมือนตอนหนุ่มๆทรมานมากอั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้นะปวดเมื่อไหร่ก็ต้องหาที่ไปเข้าทันทีปัสสาวะเบามากตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆกลับไปนอนอีกทีก็นอนไม่หลับทำให้พักผ่อนไม่เพียงพออีกแล้วก็ที่สำคัญสำหรับผู้ชายวัยนี้นะครับผมจะบอกว่าสมรรถภาพทางเพศมันต้องลดลงปึงปังเหมือนเดิมอ่ะน่าจะยากอันนี้แหละที่เขาไม่กล้าพูดกันวันนี้จะมาบอกนะครับว่าผมมาทำยังไงให้ร่างกายผมยังแข็งแรงฟิตปังแบบนี้นี่เลยครับ
ใช่
P-Flow ง่ายมากๆเลยครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดวันนี้มื้อเย็นแล้ว เดี๋ยวทานเลย ของดีๆแบบนี้นะครับส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นทานได้ในระยะยาวอันนี้ก็ยืนยันเลยเพราะว่าผมก็ได้กินมาแล้วอย่างแรกที่จะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยก็คือว่าปัสสาวะไม่บ่อยแล้วก็ทำให้เราได้นอนหลับสบายไม่ตื่นไม่ต้องมาตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆปัสสาวะก็แรงขึ้นครับพุ่งเลยรู้สึกมันเห็นได้ชัดครับมีการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญครับสมรรถภาพทางเพศปึงปังเหมือนเดิมผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยไม่เชื่อไม่เป็นไร
อ่า
ลองถ้าไม่ดีไม่ต้องมากินและเรื่องต่อมลูกหมากโตครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าถ้าอายุสี่สิบไปแล้วเนี่ยนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้เราเกิดภาวะต่างๆจนกระทั่งเป็นถึงมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับอันนี้ต้องบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีครับ